I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรื่องของบัตรเครดิตนะครับของ Citi บ้างนะครับ ของ Citibank เนี่ยเขาก็มีบัตรเครดิตเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นนะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนนี้เดือนสิบนะครับ ตุลาว่าเขามีอะไรมาให้เราแบบเอ่อล่อใจเราบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะไปสมัครบัตรเครดิตของเขานะครับ โอเค โอเค อันนี้คือเปิดมาที่หน้าของ Citi เลยนะครับ เป็นหน้าหน้าหลักของเขาแล้วเราก็เข้าไปที่โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นของบัตรเครดิตนะครับ แต่ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆสนใจอยู่แล้วหรือว่ามองอยู่นะครับว่าจะสมัครบัตรเครดิตของ Citi เนี่ยสามารถสมัครได้นะครับที่ลิงก์ของผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะให้ด้านล่าง วิธีเข้าไปสมัครนะครับ ก็คือเพื่อนๆไปที่คลิปของผมนะครับ คลิปไหนก็ได้นะครับ ย้อนคลิปหลังๆก็ได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เสมอนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็คือเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งทำคลิปไปนะครับ บัตรของ ktc นะครับของโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ ว่ามีอะไรให้เราไปตามบ้างเนาะทีนี้เพื่อนๆก็ในระหว่างที่ดูคลิปเนี่ยก็เลื่อนลงมานะครับ ผมก็จะแปะไว้ที่ description นะครับ ก็คือคำอธิบายนั่นแหละเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงมาได้เลยนะครับ ผมก็จะมีทั้ง shopee Lazada ตรงนี้ก็มีนะครับ เป็นพวกคูปองนะครับ แล้วก็มีหมวดหมู่ของอสังหานะครับ บัตรเครดิตอยู่ตรงนี้เนาะ บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์กีฬา ช้อปปิ้งออนไลน์ ประกันรถยนต์ หนังสือนะครับ ของใช้ทั่วไปนะครับ สามารถเข้าไปกดลิงก์นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าของเว็บไซต์เขา แล้วก็สามารถสั่งสินค้านะครับ หรือไม่ก็สามารถสมัครบัตรเครดิตก็ได้ ผมก็จะได้ค่าขนมด้วยนะครับ ประมาณนั้น โอเค โอเค อ่ะ ถ้าเป็นของ Citi ก็อยู่ตรงนี้ครับ เลื่อนลงมา อ่ะ จริงๆ นอกจากคำอธิบายก็จะมีเป็น อ่า คอมเมนต์นะครับ ผมก็จะแปะไว้เหมือนกัน เข้าได้สองทางนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น Citi อยู่ตรงนี้ครับ อ่า นี่ครับ อยู่ในหมวดของบัตรเครดิต เพื่อนๆก็กดเข้าไปตรงนี้ครับ บัตร Citibank Reward นะครับ จริงๆมันก็คือหลายใบนั่นแหละ มันมีหลายใบนะครับ ปรากฏเข้าไปนะฮะ อ่า มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็คือหน้าสมัครบัตรเครดิตนะครับ เพื่อนๆสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าอยากจะสมัครบัตรอะไรนะครับ แล้วก็สามารถมีตัวกรองตรงนี้นะครับ เลือกได้ว่ารายได้เราเท่าไหร่ สิทธิประโยชน์อะไร ประเภทไหนของบัตร ค่าธรรมเนียม ก็คือเราสามารถหาจากตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขออนุญาตป้ายยานะครับ ถ้าเราอยากจะ สมมุติเราอยากจะสมัครบัตรเครดิต Citi ที่มันแจมกับ Lazada ใช่ป่ะ แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้มันก็จะเด้งบอกนะครับ ว่ามันมีอะไรมาป้ายยาเราบ้างนะตรงนี้นะ เห็นไหม โค้ดส่วนลดนะครับ หนึ่งพัน บาท บัตรกำนัล Starbucks สองร้อย บาทนะครับ โค้ดส่วนลด Lazada อีก สองพัน บาทนะครับ อ่า ถึงสิ้นปีนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ที่เขาบอกให้เราแบบป้ายยาเรานะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะอ่านเพิ่มเติมก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ เนี่ยจะเป็นข้อมูลบอกเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดเข้าไปนะครับ อ่านเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า นี่ อันนี้ก็จะบอกค่าธรรมเนียมปีแรกฟรีนะครับ โอเค เนี่ยกรอกได้เลยครับ ข้อมูลนะครับ ถ้าใครอยากจะมีบัตรเครดิตของ Citi ก็สามารถสมัครได้นะครับ ตรงนี้เลือกบัตร มีบัตรเยอะนะ เลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ หมื่นห้าพัน ก็ได้นะครับ เนี่ย แค่นั้นนะครับ แล้วก็กดส่งข้อมูลไปนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ แล้วเพื่อนๆก็ถามได้เลยนะครับว่า เราอยากจะสมัครบัตรแนว ผ่อนของนะครับ ช้อปปิ้งออนไลน์ อะไรแบบเนี้ย ลองปรึกษาเขาดู เดี๋ยวเขาแนะนำให้ว่ามีตัวไหนที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ แล้วก็ถามเรื่องโปรใช้อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แค่นั้น ก็สามารถที่จะได้บัตรแล้วนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตเนี่ยคือทำมาใช้เพื่อ เหตุการณ์ฉุกเฉินนะทุกคนนะ คือถ้าเราไม่ไหวก็ ก็ไม่ต้องใช้ แต่สมัครไว้ก่อนก็ได้ เผื่อเราต้องใช้ในอนาคตจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาค่าสมัครตอนสมัคร อ่า ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีนี่อันนี้ของ Lazada นะครับ มีของ Makro ด้วยนะ Makro แถมกระเป๋าแล้วครับ ตอนนี้เห็นไหม มูลค่า ห้าพันห้าร้อย นะครับ อ่า สะสมคะแนนได้นะครับ อ่านข้อมูลได้เลยนะครับ แล้วที่มีแถมกระเป๋าอีกก็จะมีนี่ครับ นี่นี่ตัวนี้ก็ Lady Credit ก็แถมกระเป๋านะครับ นี่ ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม รอบ อันนี้จะเน้น ผ่อนนะครับ เน้น สาม เดือนนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนนะครับ ดีนะ กระเป๋าตั้ง ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีบัตรอื่นๆด้วย บัตร Grab นะฮะ อันนี้ของ Grab ก็มี นี่ อันนี้ได้เงินคืนตั้ง สามพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็สายการบินก็มีไหม สายการบิน สายการบินเบนซ์นะครับ อ่า Citi Cashback ไอ้ Cashback นะครับ ไหนไหม รับเงินคืนนะครับ เครดิตเงินคืน สองพัน บาท อ่า เห็นไหมครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ ชอบแนวไหน แต่ว่า Citi นี่ก็จะออกแนวแบบอินเตอร์อินเตอร์หน่อยเนาะ ได้หลากหลายนะครับ ไอตัว Lady Credit นี่ก็ ดี ดีเหมือนกันนะครับ เงินคืน สองพัน นะ คือเขาบอกว่าใช้ไปก่อน ห้าพัน เดี๋ยวคืนมา สองพัน นะครับ ก็เหมือนซื้อสินค้า ห้าพัน ลดไป สองพัน ก็เหมือนลดไป สองพัน แล้วซื้อสินค้า สามพัน ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ส่งข้อมูลไปนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูโปรกันดีกว่านะครับ ไป โปรโมชั่นนะครับ ปุ๊บ อ่า เข้ามาที่หน้าของ Citi ได้เลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ไปที่โปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ ทีนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ เรียงทั้งหมด เรียงเป็นอาหาร ช้อปปิ้ง ท่องเที่ยวออนไลน์ หรือว่าอื่นๆนะครับ ได้หมดเลย อ่ะ ลองเป็นทั้งหมดนะครับ มีอะไรน่าสนใจนะฮะ ก็ นี่ก็จะมีพวก สาย e-wallet นะครับ ได้เงินคืนนะครับ อันนี้ของ Makro นะครับ แล้วก็จะเป็นแบรนด์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ทั้งที่ผมรู้จักบ้างแล้วก็ไม่รู้จักบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับ อ่ามี เจ ดี Center เห็นไหม เจ ดี Center อ่า Shopee นะครับ เพิ่งจะผ่าน สิบ สิบ มานะฮะ Top พิซซ่าก็มีเห็นไหม Burger King นะครับ นี่ Shell นะครับ ปตท.ก็มีนะครับ อุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะ โอ้โห เอสโซ พี ที นะ อู้ได้หลายปั๊มเลยทีเดียวเชียว อ่ะเดี๋ยวดูที่ผมเปิดไว้นะครับ อันนี้ของ เจ ดี นะครับ เจ ดี อ่าของ เจ ดี Central นะครับ รับส่วนลดสูงสุด สามร้อย บาทนะครับ อ่าส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามร้อย บาท เมื่อช็อป ห้าพัน บาทขึ้นไปต่อ sales slip อ่าชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอ่อเข้าไปศึกษาดูนะครับ เข้าไปที่เว็บดูนะครับ เขาบอกว่าจำกัด สามร้อย สิทธิ์ด้วยนะครับ ต่อเดือนนะฮะ รีบเลยอะ่ะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ ผมเคยลีลาอยู่ไม่ทันคนอื่นเขานะครับ พอปล่อยปล่อยพวกเครดิตพวกเนี้ยโอ้โหแล้วว่องไวมากครับ คนที่เขาถือบัตรอยู่เขารู้ครับว่าเขาต้องทำยังไงเพื่อที่จะได้สินค้าราคาพิเศษนะครับ ได้เงินคืนเยอะๆแบบเนี้ย คือถ้าใครใช้บัตรเครดิตเป็นนะมันได้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ โอเค อ่าช็อปได้วันพุธนะ อันนี้วันพุธของ Shopee นะครับ ส่วนลด สามร้อย นะครับ ผ่านแอป Shopee นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นแนวให้ใส่รหัสนะครับ ไอ้ใส่รหัสเนี่ยตัวดีเลยหมดโคตรเร็วเลยนะครับ ใส่รหัสนะครับ ช็อปตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปต่อ sales slip จำกัด สองพัน สิทธิ์ สองพัน สิทธิ์แม่งก็แป๊บเดียวครับ อ่าโอเค เพื่อนๆอ่านรายละเอียดเอานะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ แล้วก็เติมยิ่งเติมยิ่งคุ้มนะครับ เงินคืนสูงสุดนะครับ เออเดี๋ยวผมต้องทำคลิปเติมน้ำมันแยกแล้ว อ่าโอเค นี่นี่นี่ต่อที่หนึ่ง คืน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สลิปแปดร้อย อ่าเห็นไหม เพื่อลองลองอ่านรายละเอียดดูแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ต่อไป พี ที ที ปตท.ครับ ปตท.ก็มี สูงสุด สิบสองจุดห้า นะครับ นี่บัตร อ่าประมาณนี้ลองลองศึกษาดูนะครับ ถึงมีนาหกหกนะครับ มันเยอะมากนะครับ Citi เนี่ย บัตรเขาเยอะจริงๆนะครับ ผมลองเรียงตามอาหารดีกว่า อาหาร อ่า นี่นี่พิซซ่า เบอร์เกอร์คิง แบรนด์ที่ผมรู้จักอ่ะ มีประมาณนี้นะครับ <laughs> แล้วก็มีอะไรอีก ช้อปปิ้ง อ่า ช้อปปิ้งก็เนี่ย ที่บอกไปมาครับเมื่อกี้ แต่ Lazada ไม่มีนะ ไม่เห็น Lazada เลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ท่องเที่ยว เออ ท่องเที่ยวนี่เด่นนะ เด่นมากเลยนะ เนี่ย ท่องเที่ยว มีเติมน้ำมันนะครับ ออนไลน์ก็มีนะครับ อ่ะประมาณนี้เพื่อนๆสามารถนะครับสมัครสมัครแล้วก็มาดูโปรโมชั่นได้นะครับ วิธีสมัครเหมือนเดิมขอทวนอีกทีนะครับ เพื่อเข้าไปดูคลิปผมคลิปไหนก็ได้ แล้วก็เลื่อนลงมาที่คำอธิบายนะครับ หมวดหมู่ของบัตรเครดิตจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเด้งมาที่หน้า สมัครบัตรเครดิต เพื่อนๆก็เลือกบัตรเครดิตแล้วก็อ่านรายละเอียดนะครับ ถ้าขี้เกียจอ่านก็คุยกับเจ้าหน้าที่ตอนที่เขาติดต่อกลับมาตอนเราส่งเรื่องนะครับ ก็ถามเขาเลยนะครับ อยากรู้อะไรถามเขาเลยนะครับ สมัครไปก่อน แล้วค่อยไปถามข้อมูลนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะเราขี้เกียจอ่านนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบาย